มาแล้ว เด็กๆมาแล้ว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  กินด้วยกันด้วยนะ น่ารักมากค่ะ มามาอีกตัวค่ะมาอีกตัวอยู่ข้างบน ข้างบนอยู่ข้างบนมาอีกตัวหนึ่งนะคะ นะคะมาอีกตัวหนึ่ง เขาเขาถูกกันค่ะเขากินด้วยกันได้ เดี๋ยวต้องเอามะม่วงขึ้นให้ค่ะมะม่วงหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ต้องเอาโอ้ตรงนั้นไม่ใช่ค่ะ อันนี้เอ่อมาใหม่อีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะคนละแบบเอาเอาขอโทษทีค่ะมือมือมือ ข้างบนอยู่ข้างบนค่ะข้างบน โน่นนะคะโน่นนะคะ อันนี้เอ่อ น่าจะมาใหม่ไม่ใช่ มาใหม่ เดี๋ยวมะม่วงขึ้นให้ โอ้โหน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะน่ารักจังเลยค่ะโอ้ เอาน่ารักจังเลย สามตัวด้วยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามะม่วงขึ้นให้เด็กๆ นะคะตัวนี้ก็สวยนะคะมาใหม่มาใหม่ค่ะตัวนี้มาใหม่ นี่มาใหม่ น่ารักดีค่ะ แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินแบ่งกันกินนะครับ แบ่งกันกินเดี๋ยวเอาให้ใหม่หมดแล้วเดี๋ยวเอาให้ใหม่ หมดแล้วเดี๋ยวเอาให้ใหม่ เขาก็รู้ว่าเราไม่ทำร้ายเขา ตอนนี้ไอ้น้องลายหลับ กระรอกสีแดงค่ะ ปาก ดูปากนางสวยมากเลย สวยงามมากๆ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ใหม่ มะม่วงมีเยอะอยู่ค่ะมะม่วงแต่ว่ากล้วยสุกอะหมดค่ะต้องไปตัด ตัดไว้เครือหนึ่งเมื่อวานนี้ยังไม่สุกเลย กินด้วยกันลูกกินด้วยกันกินด้วยกันแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน หมดแล้วเดี๋ยวเอาให้ใหม่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ